เปิดอันดับโลกล่าสุด เมย์ รัชนก หลังจบรายการแบดมินตันอินเดียโอเพ่น สองพันยี่สิบหก การแข่งขันแบดมินตันฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ทัวร์นาเมนต์ที่ สอง อย่าง อินเดียโอเพ่น สองพันยี่สิบหก รายการระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ ที่กรุงนิวเดลีประเทศอินเดียปิดฉากลงเรียบร้อย ล่าสุดจากการประกาศอันดับคะแนนล่าสุดของสหพันธ์แบดมินตันโลก บี ดับเบิลยู เอฟ ประเภทหญิงเดี่ยวเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นสัปดาห์ที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบหก โดยปรากฏว่า เมย์ รัชนกอินทนนท์ที่ผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศในศึกอินเดียโอเพ่น สองพันยี่สิบหก สามารถเก็บคะแนนสะสมเพิ่มได้ สองพันหกร้อยหกสิบ แต้มขยับจากอันดับ แปด ขึ้นมาอยู่ที่ หก ของโลกทันที ขณะที่ หมิว พรปวีช่อชูวงศ์หล่นไปอยู่อันดับ แปด ด้วยการมี หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบแปด คะแนนถือเป็นสองนักแบดมินตันสาวไทยที่ยังคงอยู่ในท็อป สิบ โลกในตอนนี้นอกจากนี้ในรายของน้องพิงค์ พิชามนโอภาสนิพัฒน์ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีรั้งที่ สามสิบหก ของโลก อันดับโลกของสหพันธ์แบดมินตันโลก บี ดับเบิลยู เอฟ ประเภทหญิงเดี่ยว หนึ่ง อันเซยอง เกาหลีใต้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบ คะแนน สอง หวังจื้ออี้ จีน หนึ่งแสนสามพันสามร้อยหกสิบสอง คะแนน สาม อากาเนะ ยามากูชิ ญี่ปุ่น เก้าหมื่นสามพันหกสิบสี่ คะแนน สี่ เฉินยู่เฟย จีน เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า คะแนน ห้า ฮั่นหยู จีน แปดหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ คะแนน หก รัชนกอินทนนท์ ไทย เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คะแนน เจ็ด ปุตรีกุสุมาวดานี อินโดนีเซีย เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ คะแนน แปด พรปวีช่อชูวงศ์ ไทย หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบแปด คะแนน เก้า โทโมกะมิยาซากิ ญี่ปุ่น หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ คะแนน สิบ ซิมยูจิน เกาหลีใต้ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คะแนน สิบห้า บุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ ไทย ห้าหมื่นสองพันหกร้อยสิบ คะแนน สิบหก สุพนิดาเกตุทอง ไทย ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนน สามสิบหก พิชามนโอภาสนิพัฒน์ ไทย สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คะแนน